โอเคนะครับผมนะครับก็แหม สรรหาเกมมาเล่นอีกแล้วนะครับ ก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Summer Clover นะครับ ก็เกมนี้มีใน Steam นะครับ ราคาเท่าไหร่วะ แป๊บนึงนะ ไม่เคยเช็คราคาสักที Summer Clover 369 บาทนะครับโอ้โหแล้วก็อันนี้เป็น mod ภาษาไทยนะครับ ไปโหลดมาจาก Discord อีกแล้ว <laughs> โอเค มาเริ่มเกมกันเลย อันนี้ผมจะไปเร็วๆหน่อยนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างยาวเลยนะครับ แต่ผมจะสรุปเนื้อเรื่องช่วงแรกให้แบบรวบรัด โอเค โอเค หยุดตรงนี้ก่อน เมื่อกี้นะครับก็คือ เป็นเพื่อนร่วมงานของเรานะครับ แล้วเรา ถูกจ้างมาให้มาช่วยงานที่บริษัท โดยการถูกให้ถูกอะไรเรียกอะไรนะ โดยทางบริษัทจ่ายหนี้ให้พระเอกนะครับ แล้วก็มาทำงานให้ แต่ปัญหาคือด้วยความที่ว่า ส่วนนั้นของพระเอกเรานะครับ ใหญ่เกินไปจนทำให้ลูกค้ากลัว และอันนี้จะเป็น งานสุดท้ายที่ ตัว ชิซุกุ จะให้เรานะครับ เพราะว่าถ้าทำพลาดอีกก็ bye bye ออกจากบริษัทอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ก็คืองานที่ชิซุคุให้แลกลิ้นพัน ชิซุคุให้มาชิซุกุหรือเปล่าวะ ตัวอย่างแหละให้มาคือเป็น พ่อบ้าน ทำความสะอาด ให้กับลูกของ CEO นะครับ นี่คือลูกของ CEO ทั้ง3คนนะครับ ใส่ชื่อ แป๊บนึง อันนี้คือพี่สาวคนโตนะครับ คนนี้คาซึมิ
あら、え？
อันนี้ก็คุยนิดๆหน่อยๆ
僕たちの服のせいじゃない。
อันนี้คือน้องคนเล็กนะครับ น้องเล็กสุด อันนี้เนี่ยคนรอง
ああ、それでか。
อันนี้
なんかさっきから。それ。
เอามีชื่ออะไรบ้างนะลืม <laughs> รีบไง
うーん。
เนื้อเรื่องมันยาว
もしかして、
อายาโนะโอเค
女の、あ、綾乃、
ชิซุกุ
ちょっとからかいすぎ。あ、それに。それ。そう、てっきりさ、
อ่ะเดี๋ยวชิซุกุเป็นคนนี้เหรอ
そう。
อ้าวชิบหายแล้ว อันนี้พาเราเดินสำรวจห้องนะครับ โอเค skip อย่างรวดเร็ว <laughs> อันนี้จะเป็นการสอนเบื้องต้นนะครับ ก็ skip ไปเลย อันนี้ผมรู้แล้ววิธีการเล่นอ่ะ โอเค วันแรกนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ไปเตรียมอาหารให้เฉย save แป๊บนึง ดู save ที่เล่นมาทั้งหมดสิเดี๋ยวนะ save เมื่อคืนเล่นตรงไหนวะ6 โมง6 โมง6 โมง ไม่ใช่เดี๋ยวเรียกว่า save เมื่อเช้าดิ6:40นี่ไงใน save นี้ save นี้เก็บไว้เดี๋ยวจะไปเล่นต่ออยู่ save แรกไปเลย โอเค ก็ตัวสอนเมื่อกี้นะก็คือ เราต้องทำอาหารเย็นทุกวันนะครับแล้วก็ทำค่าความสะอาดนี่ ตลอดนะ ช่วงแรกก็ไม่มีอะไรมากครับทำแค่นั้นแหละ โอ้ย ก็ทำอาหารก่อน โอเค แล้วก็ทำความสะอาด 70% เหรอโอเคทำอีก อ๋อระบบอีกอย่างนะก็คือนี่ตรงนี้เรามีค่าลมนะครับคือนี่ ความเครียดนะครับเมื่อความเครียดเรา หรือในระดับที่ มีความสุขมาก ตัวการใช้พลังงานของพวกนี้นะครับจะลดลง เป็นอีกหนึ่ง Impact ง่ายๆเดี๋ยว อาบน้ำแป๊บนึง อาบน้ำ การอาบน้ำจะเพิ่ม พลังงานนะครับ โอเค ใช้ได้1 ครั้งต่อวันนะ โอเค 95% ละเก็บพลังงานไปด้วย เมื่อไม่มีอะไรทำก็กด skip เวลาครับตรงนี้ ทางซ้ายบน โอเค ทั้ง3คนนี้นะครับกลับมาจากการไปที่โบสถ์นะครับเพราะว่า
なにこれ、
เหมือนว่ามารับหน้าที่เป็น
すっごくいい匂い。
คนช่วยหมู่บ้าน เป็นรับฟัง คำขอครับแค่นั้นแหละ
だだ。
คำปรึกษาแหละให้คำปรึกษา โอเค
うん。
กด skip ไปเลย บางทีก็ใหญ่เกินไปนะ3คนนี้
私だ。おい。
เขาเลี้ยงไว้ด้วยอะไรครับทำไมใหญ่ก็ได้ขนาดนี้ <laughs> โอเคนะครับ ทุกวันนะครับจะทำการสุ่มพื้นที่ของ3คนนี้อยู่นะครับ ก็ถ้าอยู่ในห้องน้ำหรือห้องนอนก็ ไม่สามารถเพิ่มค่าความสัมพันธ์ได้นะ ทำการ save กับโอเค อย่างนี้อ่ะ เราสามารถมาเพิ่มค่าความสัมพันธ์ได้
ヤッホー。
โอเคพูดคุย ชีวิตประจำวัน
やっぱり、うん、あ、い
โอเคอันนี้ครับเห็นค่าทางซ้ายนะครับก็คือ ตอนนี้อารมณ์ของ ชื่ออะไรนะอายาโนะ นะครับอันนี้คือค่าความรักที่เรากด คุยไปเมื่อกี้นะครับส่วนค่าความต้องการนี่คือ เมื่อเต็มนะครับ จะมีฉาก เราสามารถทำฉาก เขาเรียกอะไรนี่ฉาก Head Memory ได้นะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจว่าไหนทำยังไงเราก็สามารถมาดูได้ โอเคไม่มีอะไรทำแล้ว ทำการนอน แล้วก็มีการแยกด้วยนะครับว่าใช้พลังงานกับใช้ การกระทำนะครับก็คือเราจะมีการกระทำอยู่สองค่า ค่าพลังงานคือเอาไปทำพวกกับข้าวหรือทำความสะอาดนะครับส่วนค่าการกระทำเราจะสามารถเอามา งีบหลับหรือ มันจะมีอีก2อันที่ไม่เพิ่มมาก็คือ อีเวนต์ ประจำวันกับ หุ่นยนต์ที่เราต้องไปซื้อจากร้านค้าโอเคงีบหลับเพื่อเอาค่าพลังงาน โอเควันที่2กด skip ไปเลย ถ้าจะไม่ผิด เอ๊ะ ตอนเช้าอายโนะจะถอดเสื้อลงมาใช่ไหม มูสิอีกแล้ว ใส่เซนเซอร์อีกแล้วสินะ โอเค skip ไปเลยแล้วกันนะ โอ้โหโอเค ช่วงเช้านะครับพวกเธอจะอยู่บ้านกันนะครับส่วนช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ย พวกเธอจะออกไปโบสถ์กันนะครับ เราทำการ จีบใครก่อนดี ทำความสะอาดก่อนสิทำกับข้าวทำความสะอาด ผมจะให้ค่าความสะอาดอยู่ที่ประมาณ 80-90 ตลอดเลยนะครับเพราะว่าขี้เกียจทำบ่อย แล้วมันสุ่มด้วยไงค่าความสะอาดอะ เพิ่มทีละ8ทีละเนี้ยโอเค เก็บพลังงานหมดเข้าน้ำ ช่วงแรกก็ทำได้แค่นี้แหละครับ <laughs> จนกว่าไปร้านค้าได้อะช่วงแรกก็ทำได้แค่นี้แหละ โอเค ใช้พลังนิดๆหน่อยๆ โอเคคุยจีบ
明日の朝。
คุย
でも。
ติ้ง เก็บค่าพลังงานไว้ด้วยแล้วกันโอเคสคิปไปเลย ค่าพลังงานขึ้นมานิดหน่อย โอเคคุยกับอันนี้ อีเวนต์คนนี้เกิดยากมากบอกเลย
ここの暮らしにはもう慣れた。
คืออีเวนต์คนนี้น่ะ มาทุกวันอาทิตย์ แทบโผล่มาทุกวันอาทิตย์อะ ของทุกคนในบ้านเลยอะ โอเค ไป เราทำอะไรไม่ได้ละเราทำได้แค่นี้แหละ ถ้าจะไม่ผิด วันนี้นะครับวันที่2ตัว ชื่ออะไรนะ คาซึมิ จะพาเราไป เยี่ยมชมโบสถ์นะครับ ช่วงเย็น โอเค นี่ไงมาแล้ว โอเค skip ไปเลย ตอนนี้เราก็จากบ้านได้แล้วนะครับก็คืออันนี้ยังก่อสร้างอยู่ร้านค้า <laughs> ตรงโบสถ์นะครับเราจะมาทำการสารภาพ
こんにち
เราสามารถเพิ่มค่าความรักได้นะครับ
うん、音、そんな、ここで、そう、ここ。
ก็คือไอตัวค่าแรกของพวกสาวๆนี่ค่าความรัก อันนี้จะสุ่มแต่ละวันนะครับว่าจะเป็นใครมานะก็จะมี3คนนะครับที่จะสุ่มอันนี้รอร้านค้าเปิด ชิซุโกะเลยโอเค ครับ
なんでも。
สารภาพ ค่าอารมณ์เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็บรรเทาความเครียดคุณ ขึ้นผ่อนคลายแล้ว <coughs> ถ้าจะไม่ผิดผ่อนคลายมันจะใช้ค่าประมาณ16ป่ะ15ดีกว่าโอเค แนะนำเรียงค่าลมไปเยอะๆนะครับอันนี้นำ อาบน้ำยังอาบไปแล้วโอเคสคิปไปเลย ถ้าจะไม่ผิดพรุ่งนี้เราสามารถไปร้านค้าได้แล้วมั้ง โอเค
ただいま。
กลับมาแล้วไป จึ๊บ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  โอ้โหอยู่ในห้องกันหมดทุกคนเลยอันนี้ก็อยู่ห้องน้ำอีกไปไม่ได้ save <laughs> save นอน โอเคร้านค้าเปิดแล้วนำไปกันเลย แล้วก็จะเจอชิซุโกะมานะครับแล้วเราตัวเราจะถามว่าเธอไปทำอะไรที่นี่ ก็เธอถูกส่งมาให้เป็นพนักงานร้านนี้นะครับ
いらっしゃなん。
ก็ไม่มีอะไรมาก เอาง่าย ขอมา เพราะว่า ตัวเราทำงานอยู่นี่ นั่นแหละเหตุผลที่เธอมานี่ save ก่อน save ก่อน เฮ้ยทำไมมันว่างเปล่าเมื่อกี้เนี่ย เลยแหว โอเคร้านค้าไปร้านค้าพิเศษก่อน เรา ต้องการนี่ปลดล็อกตัวนี้นะครับ ของดี ปลดล็อกมาเลย ปลดล็อกมาเลย2ค่า ไอ้ที่ผมกดปลดล็อกนะก็คือตัวนี้ เราสามารถ เลือกตัวเลือกเพิ่มได้นะครับ จากตัวเลือกที่เราล็อกไว้ที่โดนล็อกไว้โอเค เรามาซื้ออะไรดีนะ เรามาซื้อสูตรอาหารเราต้องรีบ่อยๆเหตุผลก็ง่ายๆครับ มันจะมีสูตรอาหารอยู่สูตรหนึ่ง สองสูตรเดียว โอ้โหอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ <laughs> รี <laughs> โกงเกม โอ้อันนี้ก็ไม่ได้อีก ผมจำได้แค่ว่า2เมนูนะที่พวกสาวๆชอบนะครับโอ้รีแล้วรีอีก ก็จะมันจะ drop มาเยอะ โอ้พิซซ่าอีกแล้ว โอ้เกี๊ยวซ่า ก็ขอทำการโหลด save อย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนสักครู่ ตัดคลิปเลย จนกว่าจะได้สูตร หุยนั่งโหลด save กับ5นาทีโอเค นี่ครับคือหนึ่งในอาหารที่พวกเธอชอบนะครับก็คือ เนื้อย่าง อังกฤษ ฝรั่งเศสเถอะนะครับตกลงไปโอเค เราเหลือเท่าไหร่200 200เราซื้อทักษะได้หนึ่ง เราต้องเป็นซื้อทักษะความรักสิ นี่ไงเกี่ยวกับความรักซื้อมา กับอีกอันหนึ่งก็คือ งานอดิเรกใช่ไหมนะ การทำอาหารไม่ใช่ การสนทนาอันนี้ โอเค ชิซุโกะเอาไปทีหลังนะ เอ้ยมันต้องทำชิซุโกะก่อนนี่เพราะว่า เราต้องการที่เราไปภูเขาเพื่อหาเงินโอ้ ยากอีกแล้ว
おはよう。
แชทกันคุย เพิ่มมา2เลยนะโคตรจะน้อย โอเคทำอะไรไม่ได้ละ มันนะพลังงานหมด โอเคอาบน้ำ ไปที่ห้องครัว โอเค ไอ จะทำอาหาร โอเคนี่ครับ สูตรอาหาร ช่องก็จะเพิ่มขึ้นมาไอ้ที่เราไปกดอัพมานะครับ ก็ทำความสะอาด สัก2รอบ โอ้ยบวก5โอเคแล้วก็ไปหา อันนี้พลังงานมันเหลือนะ
おはよ
คุย
う。
ติ้ง โอเคสกิปเวลา ตึ๊ดตึ๊ด ทำอะไรไม่ได้อะพลังงานไม่ค่อยมี
どう？
แถมเราต้องปลดล็อกอีเวนต์เพื่อขึ้นเขาด้วย
なんで？
โอเคให้หมดเอาให้หมด12ละ อุ้ย อีเวนต์นี้แล้วเหรอ อีเวนต์นี้หามากเลยนะ คือตัว อายาโนะ อาบน้ำแต่ลืมล็อกห้องนะครับแล้วเราเปิดมาเจอ ไม่เดี๋ยวเรากำลังอาบน้ำอยู่แล้วอายาโนะเปิดมาเจอเลย
はあ、
เพราะว่ากลับบ้านมาจากการไป
疲れた。
แอบกลับบ้านครับจากการไปที่โบสถ์มานะครับ
焦げちゃ、そんな。
เพราะมันเหนื่อย <laughs> แล้วก็เจอเรา กำลังแก้ผ้าอยู่แล้วก็ตกใจโอ้
あ、あ、
<laughs> เดี๋ยวใส่เลเซอร์ตรงเราแล้วกันโอเค
え、いきなり入っちゃっ
แล้วเธอก็บอกโอ้ว้าวมันใหญ่มากเลยอยากลองจังเลย
静か。
<laughs> โอเค ช่วงเย็นนะครับก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมาก ไปสารภาพบาปนะครับ
あたし、何、ちょっと、落とし、
โอเคค่าความเครียดคุณลดลงอย่างมาก ไปหานี่
あ、ひ、
ติง
ひ。
ติง ครบยังอ่ะ20อ่ะยังไม่ครบอีกเหรอ นอน reference โซมะ บอกเลย reference โซมะ ถ้าอาหารถูกใจนะครับ
ねえ。
อ๋ออันนี้เป็นอีเวนต์นะครับก็คือเมื่ออายโนะนะครับเห็นเรานะครับ
どうしたの？うん、昨日、
ตัวอายโนะบอกว่าอยากจะกิน
うち、やっぱ、
กาแฟแล้วเราต้องไปเอาเครื่องกาแฟกับ
そう。
คาซึมินะครับ
ねえ。
แล้วเธอก็ใส่ยาอะไรสักอย่างลงใน แก้วกาแฟเรา แล้วก็จะเกิดอีเวนต์
あいつと
นี่เธอทำอะไรนะ
何かあった？別にどうもしないけど。
ก็ไม่มีทั้งนั้นแหละ
なんで？
ถามทำไม
あいつのこと
ฉันเห็นคุณจ้องมองเขานะ
ずっと見だって、見てると面白いじゃん。今、
เขาแค่น่าสนใจนะ
隠れて何し、
คุณคิดจะทำอะไรอยู่
ああ、別に何も。
ก็ไม่นี่
あいつのスープに何か混ぜたの
ฉันเห็นเธอใส่ลงไปในซุปอะ
見えたんだけど。
<laughs> โอเคโอเค นะครับ ตอนกลางคืนนะครับ อายาโนะก็จะแอบเข้าห้องเรานะครับ โอเค ไปเลย จึง ใส่เซ็นเซอร์แล้วไง part แรกก็เซ็นเซอร์แล้วไง
じゃあ、それじゃあ。
ไม่มีอะไรพูดหรอกไม่มีอะไรคอมเมนต์ทั้งนั้น ใส่เซ็นเซอร์อย่างเดียวครับ ไม่มีอะไรคอมเมนต์ทั้งนั้น
はい、そう。
โอเค ก็อีเวนท์ที่เกิดนะครับ เหมือนอายาโนะจะแอบใส่ยานอนหลับให้เรานะครับ แต่เราเสือกตื่นขึ้นมาก่อนนะครับ แต่เราก็ทำเป็นหลับ แล้วก็ดูเหตุการณ์ต่อไป เฮ้ย มาแล้วอีเวนต์ขึ้นเขาได้แล้ว โอเค ไปหาเลย ไปหาเลย
お、ちょうどいい。
มันจะเป็นคำขอของหมู่บ้านนะครับ ว่าให้เราไปจัดการนะครับ จึบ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 รับมาเลยรับมาเลย
よし。
เฮ้ย มี50พอดีด้วย อุ้ย แจ๋ว เพิ่มมาเพิ่ม ขึ้นเขาได้แล้ว การขึ้นเขานะครับ จะทำให้ค่า แม็กพลังงานของเราเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เมื่อเราสำรวจครบ10ครั้งนะครับ แล้วก็เราสามารถหาเงินจากการเดินไปเรื่อยๆได้นะครับ ถ้าเลือกช้อยได้ถูกนะ ช่วยชีวิต โอเค ภารกิจแรกเสร็จแล้ว ภารกิจมันมี2ภารกิจนะครับ คือเอารังผึ้งกับ มาช่วยคนที่ถูกหมีนะครับ ตะโกนนะ ให้ตอบตะโกนนะ เพื่อลดความเครียดนะครับ นี่ไง พลังงานหมด ดีนะ
どう？
ภารกิจอันเนี้ยมันจบพอดี
お疲れ。
ได้เงินละ ขอแป๊บนึงนะ ขอซื้อของหน่อย ซื้อนี่ ซื้อนี่ ซื้ออีกอันหนึ่ง โอเค อันนี้เอาไว้เพิ่มนะครับ พลังงานของเรา กินเข้าไป กินเข้าไป สำรวจเขาต่อ รังผึ้งยังเอาไม่ครบอ่ะนะขาดอันหนึ่ง อุ้ยแจ๋ว นั่งลง เอ้ย ไม่มีอีเวนต์ drop เงินเลยเหรอขออีเวนต์ drop เงินหน่อยดี นี่ครับอันนี้คุณจะพบ ลิงนะครับตัวนี้ เสนอของว่างให้ลิงนะครับเราจะได้เงินมานิดหน่อย โอเค วิธีการฟาร์มเงินนะครับ นี่คือวิธีการฟาร์มเงินนะ จำ choice ให้ได้ คุณจะได้เงิน โอ้ยไม่มีข่าวดีเลยเหรอข่าวดีครับตัวนี้จะเป็นการได้เงินนะครับว่าเราทำการ <laughs> ซื้อของนิดหน่อย ในของนะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า แรงบันดาลใจครับเราสามารถเปลี่ยนค่าได้หนึ่งค่านะครับ เฮ้ยเปลี่ยนค่าได้หนึ่งรอบสิโอเคขึ้นเขาไป ปึ๊บ ข่าวดี ตัวข่าวดีครับเราจะได้เงินนะครับ ข่าวกลางก็ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค แม็กพลังงานเพิ่มขึ้น โอ้ my god พลังงานลดลงไอตัวนี้นะครับคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็คือแต่พลังงานเราลดลงนะครับแต่ค่าการเดินทางเราเพิ่มขึ้นนะครับ จึ๊บโอเคไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้ <coughs> ชีพหายแล้วพลังงานหมด
はい。
โอเคเรา <coughs> คอเป็นไรเนี่ย โอ้ย เรามาหาสูตรอาหารอีกชิ้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอสักครู่เดี๋ยวผมจะบอกแล้วกัน ว่าอีกสูตรอาหารหนึ่งคืออะไรเซฟก่อน สักครู่ตัดเลย เอาเป็นว่าผมหาไม่เจอแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน โอเค อ๋อนี่ไงมาแล้วครับการกระทำนะครับเราสามารถใช้ค่านี้นะครับ เพื่อ เรียนรู้ได้นะครับ ว่าเราจะได้อะไรสุ่มอะเอาง่าย โอเค หมดแล้ว โอเคทำอาหาร การทำเมนูเดิมๆนะครับจะทำให้ ค่าความสัมพันธ์ลดได้นะครับเราต้องทำเมนูอื่นด้วย โอเคทำความสะอาด โอเค โอเคนะครับก็ แหม เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า โชคดี บาย